สวัสดีครับเพื่อนๆ Bass Sharing นะครับ วันนี้ เอาไอเดียเรื่องการ ฝึกสเกล แบบของผม มาแนะนำกันครับ คือปัญหาจากส่วนตัวเลยที่สมัยตอนยังเป็นเด็กครับ แล้วก็ปัญหาจากที่เคยสอนเด็กๆ สอนนักศึกษาอะไรเงี้ย ปัญหาอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือ จะเจอเด็กๆหลายคนที่ไล่สเกลได้แต่เอาสเกลไปใช้ไม่ได้ครับ ไอแนวคิดเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะพอช่วยได้บ้าง แต่ว่าจริงๆมันจะมีอีกหลายวิธีแหละ แต่ว่าเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยวิธีการฝึกแบบนี้ผมขอพูดง่ายคือมันเอาสเกล3สเกลที่ เราเคย พูดใน Bass Sharing อยู่แล้วแล้วกัน เช่น Major Scale Minor Scale แล้วก็ Mixolydian มารวมกัน โดยกฎ เหล็กง่ายๆเลยคือผมจะไล่ ปกติเวลาเราไล่สมมติ C major 1 octave อย่างเงี้ย เราจะไล่ครบ8ผมจะไม่ผม เราจะไล่ขึ้นลง ครบชุดของสเกลใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมจะไล่ไปถึงแค่เสียงสูงสุดของ C พอครบ8ตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่กลับมาที่ C แล้วผมจะ move ต่อไปหาคีย์ต่อไป ซึ่งผมเลือกเป็น G Mixolydian แล้วก็เนี้ย G Mixolydian มันจะเป็น1แล้ว ครบ8แล้ว คราวนี้ผมก็วิ่งกลับไปหา A minor ตอนนี้อยู่ A minor นะครับ A minor ก็ไปต่อจนครบ8ตัว พอถึง A minor เสร็จผมกลับส่งไปหาคีย์เดิมคือเป็นคีย์ C ของมัน ซึ่งเดี๋ยวดูเป็นคลิปต่อเนื่อง จากตัวอย่างแล้วกันนะครับ เปิดเป็น Metronome 2 4 ลองดูแล้วกัน ตามนี้ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ แต่คราวนี้เพื่อนๆจะสังเกตแล้วว่าถึงผมจะได้3สเกลก็จริง C major ก็จริง ไล่ C major scale ก็จริง ไล่ G Mixolydian ก็จริง หรือว่าไล่ A minor ก็จริง แต่โดยความเป็นจริงแล้ว3สเกลเนี่ยครับโน้ต ในสเกลเป็นโน้ตเดียวกันหมดเลย แต่แค่ ตัวสตาร์ทมันต่างกันนะครับ คราวนี้พูดถึงข้อดีที่เกิดกับตัวผมแล้วกันในการไล่แบบนี้ ข้อแรกเลยมันเกิดความขี้เกียจครับ คือผมก็จะสามารถ ไล่สเกลสมมุติว่าวันหนึ่งผมตั้ง Topic ว่าผมจะไล่สเกล 12 12 คีย์ทุกแบบเงี้ย เวลามันก็จะน้อยลง อันนี้คือข้อดีอย่างแรกที่เกิดจากความขี้เกียจนะครับ คราวนี้ข้อดีอย่างที่สองที่เกิดผลได้ชัดเลยคือ ในกรณีที่เวลาเราไปเล่นกับเพลงเราเห็นคอร์ดสมมติ เราเห็นคอร์ด C major 7 อย่างเงี้ย แทนที่จะมีคอร์ดไอแทนที่จะมีสเกล C major โผล่มาในหัว เราก็จะมีสเกลอีก 2 สเกลที่โผล่ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ เลือกใช้ ในแต่ละสเกลตามความรู้สึกของเราที่เราได้ยินเสียงคอร์ดณเวลานั้นนะครับ เพราะถึงแม้ว่า C major scale A minor natural minor เนี่ยหรือว่าแล้วก็ G Mixolydian 3 สเกลเนี่ยจะมีโน้ตเหมือนกัน แต่พอจุดเริ่มต้นของโน้ตที่มันสตาร์ทครับมันเป็นคนละตัว tonality ของเสียงมันจะต่างกัน ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ต่างกันครับ ยังไง เดี๋ยว Bass Sharing เนี่ย อีก 2-3 EP ต่อจากนี้ก็จะแชร์เรื่องประสบการณ์การ เขาเรียกว่าจะแชร์ไอเดียการฝึกสเกล ซึ่งเกิดจากตัวผมเองบ้างนะครับ อันนี้อย่างเช่นอันเนี้ยหรือว่าเกิดจากที่ผมแบบได้มาจาก trick ของเพื่อนแนะนำมาบ้าง หรือว่าได้เรียนมาบ้างจากอาจารย์บางท่านอะไรเงี้ย ผมจะทำอีกสัก2-3 EP นะครับน่าจะมีประโยชน์กับน้องๆที่ได้สเกลได้แล้ว แต่ยังเอาสเกลไปใช้ไม่ได้นะครับ ยังไง Bass Sharing นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องเรานะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ